สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ กับบรรยากาศของอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งวันนี้ก็ทยอยเร่งส่งมอบเหมือนเดิมนะครับกับตู้ลำโพง TD1 นะครับ 12 นิ้ว TD1 จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับใบละ 3,499 บาทเท่านั้นครับ TD1 3,499 บาทเนี่ย TD1 เนี่ยสีโจตันที่เราเลือกใช้นี่นะครับดูเนื้อสีครับให้ดูเนื้อสีก่อนตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับนี่ดูเนื้อสีครับนี่ให้ลูกค้าชมก่อน คือสีเราพ่นแบบไม่ต้องประหยัดครับสี สลักชุดแขนโรงงานเนี่ยสลักลูกปืนครับนี่สลักลูกปืนนี่ครับสลักลูกปืนชุดแขนโรงงาน ดูเนื้อสีที่พ่นครับนี่เคลือบแบบหนาไม่อัด 20 มิลนะครับไม้ดีทีเด็ด7ชั้น 20 มิลไม่อัดแท้ 20 มิลตรงนี้ครับ เนี่ยไม่อัด 20 มิลตรงหูจับนี่ครับนี่ตรงหูจับเพจหลบฝนนะครับเราใช้เพจหลบฝนนี่คือตู้เปล่าที่เราเปิดให้ดูครับนี่ครับนี่ นะครับ เนื้อยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับที่ดี1ตู้เปล่า4ใบ 8,199 บาทเท่านั้นนะครับ4ใบนะครับตู้เปล่า4ใบ นะครับ 8,199 บาทนี่ครับไปอัด 20 มิลชุดแขนโรงงานลูกยางกันกิ้ง4ตัวนี่นะครับนี่หูจับเหล็ก นี่หูจับเหล็กครับนี่ตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับแม่อัดชุดแขนโรงงานทั้งหมดครับที่เราใช้ เนี่ยทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะ นี่นะครับ นี่ก็ทยอยประกอบใส่ดอกเข้าไปใช่ไหมป๋า ป๋าต๋องติดกาว
ครับ
ป๋าติดมานานยังป๋า
นานนะ <chuckles>
ป๋าจะไปออกตอนไหนป๋า
วันเสาร์ครับวันเสาร์
ออกกาวใช่ไหมป๋า
ออกกาว
นี่ครับดูวิธีการติดกาวป๋าต๋องนะครับนี่ ฟิลเตอร์แท้ใช่ไหมป๋านี่
ครับฟิลเตอร์แท้ครับ
นี่ครับฟิลเตอร์แท้นี่เราติดแบบไม่ต้องดึงไม่ต้องตึงนะป๋าเอาแบบพอดีให้ลูกค้าใช้แบบ ถนอมที่สุดเลยนะครับนี่ครับดูสินี่ครับเราติดพี่เราติดนี่คือ
ครับ
ถ้าเสร็จเราก็ตัดออกเลยใช่ไหมป๋า
ตัดออกครับ
นี่ครับติดแบบนี้เลยนะครับนี่ เราทายูริเทนนะครับแบบมีสเปรย์แล้วก็แบบทานะป๋าถ้าแบบทานี่ก็จะได้เนื้อเยอะนะป๋าติดความแน่นเนี่ยครับ
ครับ
ป๋าต้องติดกาว จะไปออกไหมป๋า
ออกแล้ว
วันนี้ได้ข่าวว่าป๋าไปตัดผมใช่ไหมป๋า
ครับ
นี่ดื่มเหล้าขาวเยอะใช่ไหมป๋านี่ทั้งหัวขาว
ผมเส้นใหญ่ครับ
เส้นใหญ่ไหมป๋า
ครับผมเส้นใหญ่เลยขาวครับ
โอ้ป๋าตองเนี่ยป๋านี่เป็นป๋าชนิดหนึ่งนะครับนี่
ครับ
ป๋าชนิดหนึ่งทำมาหากินโดยการดื่มสุรา <laughs> นี่ครับบรรยากาศวันนี้ 26 เมษายนนะครับ2565เร่งงานทุกแผนกครับเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ นี่ตอนนี้ก็ทำอะไรครับติดกาวไหมครับนี่
ปักกี้ครับผม
บัตรกี้ใช่ไหมครับนี่ครับนี่วิธีการเชื่อมสายนะครับ สายอุปกรณ์ network ครับแผนกแพ็คก็แพ็คนะป๋า นะครับ PS 12 นิ้ว 2,500 บาทนะครับพร้อมดอกนะครับลำโพงเป็น350 บาท ตัวเดียวกันกับตัวที่อยู่ในตู้ใช่ไหมป๋าตอง ดอกตัวเดียวกันใช่ไหมกับที่อยู่ในตู้นะ PS นะ
ครับ
นี่ PS นี่ครับ นี่นะ12 นิ้วยังมี unit เหมือนกันครับ unit ความถี่4 network ในตัว นะครับนี่ทยอยส่งมอบลูกค้านะครับ พิเศษหน่อยท่านที่สั่งพร้อมดอกจะมีแถมฟิลเตอร์ให้นะครับ แต่ถ้าตู้เปล่าจะไม่มีฟิลเตอร์ให้นะครับลูกค้าที่สั่งพร้อมดอกก็จะมีฟิลเตอร์ให้ออเดอร์6นะครับ 1,999 บาทไม่อัด20 มิลไม้ดีทีเด็ด7ชั้นนะครับนี้ ไม้ดีทีเด็ด7ชั้น20 มิลนะครับทยอยส่งมอบลูกค้ากันเลยครับนี่ใส่ดอกใส่แล้วเข้าไปแล้วมีโปรโมชั่นพิเศษพร้อมดอกนะลูกค้ารีบสั่งจองนี้เราจะมีโปรโมชั่นพร้อมดอกนะครับออเดอร์6พร้อมดอก TD1 พร้อมดอกแล้วก็มี sub bass 18 นิ้ว BV พร้อมดอกโครงหล่อจะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวรอชมนะป้าตองนะ ส่วนตู้พร้อมดอกนะครับ 3,499 บาทนะครับ TD1 วันนี้ 26 เมษายนกี่โมงแล้วนี่ กี่โมงแล้วนี่ ประมาณกี่โมงแล้วดูนาฬิกาเราอัปเดตทุกวันทุกเวลานะครับนี่ อัปเดตวันต่อวัน
4:52ครับ
14:52 นาที14 14:52 นาทีหรือว่าบ่าย 2:52 นาทีนะครับที่1นะ BV 2,499 บาทนะ BV 18 นิ้วนะไม้อัด 20 มิลไม้อัดแท้ไม้ดีเท7ชั้นหรือว่าไม้อัด AA คุณภาพ BV 18 นิ้วนะครับนี่ BV 18 นิ้วเป็นเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ เทอร์โบเป็นไม้อัดตราภูเขาคุณภาพหลายรุ่นหลายแบบหลายราคานี่ครับถ้าสั่งแพ็กเกจ4ใบแบบนี้นี่ตู้เปล่านี่4ใบครับไม้อัด 20 มิลนะครับ4ใบนี้ก็ตกอยู่ 8,100 นะ 8,199 บาทนะครับ นี่ครับ ที่หนึ่งครับวันนี้นี่ครับพ่นสีเสร็จเมื่อวานนี้ครับ พ่นสีเสร็จแล้วก็เอาเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับนี่เร่งทุกแผนกสี ประกอบเสร็จก็แพ็คส่งประกอบเสร็จก็แพ็คส่งนะครับ วันนี้ก็เตรียมส่งประมาณ40 46ใบ นะครับคือให้ลูกค้าได้ชมกันบรรยากาศว่าสินค้าใครถึงไหนแล้วสินค้าอุปกรณ์ถึงไหนแล้วลูกค้าสั่งจองก็ชุดเครื่องเสียง2x2 4x4 8x8 นี้ไม่ต้องรอครับสั่งปุ๊บก็ส่งทันทีว่าสินค้าเรามีสต็อกตลอดนะครับ ที่ลูกค้าได้สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะโปรโมชั่นมากมายที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ 0856313001 ฝั่งนี้ก็เป็นสินค้าแผนก packing กล่องชุดเครื่องดนตรีครับนี่อุปกรณ์เครื่องดนตรีมือสองฝั่งนั้นก็ประกอบเตรียมส่งถังครับถังขาว350 บาทนะครับมือหนึ่งมือสองอุปกรณ์ rack เราก็ทยอยเอาเข้ามาครับ rack อุปกรณ์ต่างๆ ฝั่งนี้เป็นโซนของมือสองครับฝั่งนี้ จะเป็นโซนมือสองอยู่ฝั่งนี้คือกองเพียบเลยครับมาดู สนใจก็มาชมได้ที่ร้านนะครับมิกเซอร์หลายท่านสอบถามว่ามิกเซอร์ตัวนี้ทำไมยังไม่ได้ขาย นี่มิกตัวใหญ่ทำไมยังไม่ได้ขายก็คือผมเอาไว้ให้ลูกค้าได้ชมแล้วก็ได้ถ่ายรูปกันครับตัวนี้นี่ครับนี่เรายังไม่ได้ขายครับมิกตัวนี้ แต่ว่าให้ลูกค้าถ่ายรูปให้ได้ชมกันครับเผื่อท่านไหนที่มาชมแล้วเห็นสินค้าเห็นของเก่าๆอย่างนี้ก็ถือว่า ยังเป็นตำนานครับให้ลูกหลานได้ดูชมกันเราเลยไม่ขายตัวนี้ครับเอาไว้ให้ลูกค้าได้ชมกันครับ ตำนานยังมีลมหายใจอยู่ซีรีส์ไฟนะครับซาวครับซีรีส์ไฟ ครับมีของแปลกๆให้ได้ชมกันนะครับมากมายหลายรายการ นะ เอาฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้กับ TD1 ตู้พร้อมดอก 13,599 บาทนะครับ นี่ 4 ใบพร้อมดอกพร้อมตะแกรงปั๊มเงียบนี่ใส่ตะแกรงปั๊มเข้าไปนี่ อย่างนี้นะครับตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มกอดข้างบนด้วยนะครับเห็นกอดข้างบนด้วย ฟิลเตอร์แท้ที่เราใช้เนี่ยมีฟิลเตอร์ครับมีฟิลเตอร์แบบฟิลเตอร์แล้วก็เป็นแบบผ้าก็มีนะครับนี่นะ เอาก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับปากก็เป็นปากรุ่นหนาครับคอม44เป็นปากรุ่นหนาครับปาก PS หรือว่าปาก Point Source นะครับ ลูกค้าที่สั่งเป็นปากลายเลขก็สั่งได้ครับนี้แล้วแต่ลูกค้าต้องการเดี๋ยวเราตัดเป็นปาก Point Source 8 นิ้วครึ่งนะครับ8 นิ้วคูณ8 นิ้วครึ่งนะครับ ที่หนึ่งยังจัดที่เป็นสินค้ายอดฮิตประจำวันนะครับ แล้วก็ประจำสัปดาห์นะครับ เริ่มต้นมาได้วันจันทร์อังคารแล้วนะครับวันนี้ถือว่าเริ่มต้นอีกหนึ่งสัปดาห์กับ TD1 4 ใบ 13,599 บาท ตู้พร้อมดอกนะครับ ถ้าสั่ง4ใบ 13,599 บาท ถ้าสั่ง1ใบ 3,499 บาท ถ้าสั่งตู้เปล่านะครับ 8,199 บาท นี่คือTD1พร้อมดอกแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ 0856313001 0927566497 โปรดีที่เด็ด โปรดีเมนูเด็ด โปรเดิมราคาเดิมนะครับที่อุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ